สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวหล้าจะพามาหัดห่อข้าวต้มมัดเนาะจ้า นี่เป็นเทื่อแรกเลยเด้อจ้าที่สาวหล้าหัดห่อ เพราะว่าปกติแล้วสาวหล้าจะห่อข้าวต้มมัดบ่เป็นเลยน่ะนะจ้า แต่ว่ามื้อนี้คิดอยากก็เลยห่อ หน้าตาอาจจะบ่งามปานใด แต่รสชาติก็ใช้ได้อยู่เด้อจ้า ก่อนอื่นเราก็นำข้าวเหนียวไปแช่น้ำไว้คืนหนึ่งเนาะจ้า หลังจากนั้นก็นำมาพักไว้ ถั่วก็คือกันจ้า ถั่วนี่ก็นำไปแช่น้ำคืนหนึ่งแล้วก็เอามาพักไว้ หลังจากนั้นเราก็เอาสองอย่างมารวมกันเนาะจ้า แล้วก็เติมเกลือลงไปนิดหน่อย ความหวานก็เติมได้ตามใจชอบเลยจ้า สาวหล้าก็จะใส่กล้วยนำเด้อจ้า กล้วยนี่จะเป็นกล้วยที่สุกงอมจ้า เพราะว่ากล้วยจะมีรสชาติหวานเนาะ ส่วนใบตองเราก็นำไปตากแดดก่อนจะเอามาห่อเนาะจ้า จะเฮ็ดให้ใบตองบ่แตกง่าย มาเริ่มห่อกันเลยเนาะจ้า เดี๋ยวสาวหล้าขอตัวห่อให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวเราจั่งมาเบิ่ง เพราะว่าสาวหล้าก็ห่อบ่เก่งเนาะ ห่อบ่งามนำ อาจจะช้าแหน่จักหน่อย นี่ล่ะจ้า ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หลังจากที่ใช้เวลาไปโดนเติบเนาะจ้า อาจจะบ่งามปานใด แต่ก็พอใช้ได้อยู่เนาะ หลังจากที่ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลานำข้าวต้มมัดไปต้มเนาะจ้า ต้มนี่ใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเนาะจ้า หรือ หรือจนกว่าข้าวต้มมัดเราจะสุกเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ข้าวต้มมัดฝีมือสาวหล้า หน้าตาอาจจะบ่งามปานใด แต่เรื่องรสชาติอาจจะพอใช้ได้อยู่เด้อจ้า จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวหล้านำแหน่เด้อจ้า